วัดกำแพงบางจากนะฮะวันนี้ FC ปู่พูนนะคืนนี้ เวลาประมาณทุ่มครึ่ง นะชมมังกรของคุณตู่มังกรเขียว หลังจากนั้นเป็นการแสดงทางด้านสิงโต นะ นี่นะครับวันนี้มาสวยครับโอ้โหสีแดงสีเขียว วันนี้สวยทุกคณะ นะ โอ้โห ก็ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านเลย
ครับผม
นี่ครับที่สนับสนุนวงการสิงโตไทยให้อยู่ได้
ครับผม
ยืนนานเพราะว่าแต่ละคณะนะถือว่าการซ้อม นะทุกคณะนั้นหนักหนาสาหัสสากรรจ์
ครับ
กว่าจะเดินทางมาทำการแสดงกันอย่างเต็มที่
ครับผม
และผู้จัดย้อนกลับมาครับปีนี้ความยิ่งใหญ่ สวยงามครับ อ๋อ
เขาใช้ตั้งเวลา
ใช้ตั้งเวลา
เขาใช้โซลาร์เซลล์พอเวลามันมืดปุ๊บไฟเขาก็จะติดเอง
อ๋อ อ่ะ ได้ วันนี้สวยๆครับ แหมวันนี้มาสีเขียวสีแดงกวนอู นี่ครับประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงาน เทพเจ้า
สีเขียวอะไรสีเขียว
โอ้นี่แม่งไอเนี่ยโคตรสมเลย ตะแปะนี่ยันวอยุนนี่เขาเรียกยันวอยุน สมบูรณ์จริงๆไอ้สัตว์สมบูรณ์จริงๆกินไม่รอใครด้วย เนี่ยเจ้าของอะไรเจ้าของซีอิ๊วยันวอยุน ทีมงานสิงหราชนะครับ รับค่าพาหนะนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะครับ เอาหัวมานั่งข้างนะครับหัวมานั่งข้างๆ ขอบคุณสินราชครับ
ขอบคุณครับสำหรับคณะทีมงานศิษย์สิงหราชนะครับนะ โอกาสหน้าพบกันครับ กองก็สวยหัวก็สวย